สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะ liverpool และนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ เงื่อนไขต้องคว้าแชมป์ 4 ครั้ง เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา liverpool เซ็นสัญญาคว้าฟลอเรียนเวียสมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัวรวมโบนัส 116 ล้านปอนด์ โดยแบ่งเป็น 100 ล้านปอนด์ที่จ่ายก่อน และอีก 16 ล้านปอนด์เป็นโบนัส ทั้งนี้ The Times สื่อชื่อดังเผยว่าโบนัส 16 ล้านปอนด์ดังกล่าวนั้น ทีมห้างยาจะได้เงินก้อนนี้นั้นไม่ใช่ง่ายๆ นั่นเพราะเงื่อนไขคือ liverpool ต้องคว้า 4 แชมป์ที่เกิดจากพรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมารวมกันซะก่อน นักเตะวัย 22 ปีรายนี้ถูกวางเป็นหมายเลข 10 แบบใหม่ ที่แตกต่างจากโดมินิกโซโบสไลทั้งในบทบาทและสไตล์การเล่น นอกจากนี้ค่าตัว เวียสยังถูกแบ่งชำระเป็น 5 งวดเท่าๆกัน เพื่อช่วยลดแรงกดดันทางการเงินของสโมสรทำให้สโมสรสามารถบริหารการเงินได้อย่างราบรื่นในช่วงการเสริมทัพใหญ่ครั้งนี้ แต่จากเงื่อนไขก็แสดงให้เห็นว่า liverpool มุ่งมั่นที่จะดึงเวียสมาเพื่อประสบความสำเร็จในระยะยาวจริงๆ เขากลับมาแล้วเมื่อภาพการซ้อมล่าสุด เจเรมี่ฟิมปองกลับมาวิ่งบนฟลอร์หญ้าได้ปลอเลย หลังจากได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อแฮมสตริงตั้งแต่เกมนัดเปิดตัวทำให้ต้องพลาดการลงสนามช่วยทีมไปในหลายนัดสำคัญ แต่ตอนนี้ดูเหมือนฟิมปองจะพร้อมกลับมาทวงตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงจากหนุ่มฟอร์มฮอตโซโบที่รับหน้าที่แบ็คขวาจำเป็น แล้วโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นสุดๆ เอาไงดีโซโบก็กำลังเล่นดี งานนี้อาร์เนอร์มีปวดหัวแน่ครับ เฟเดริโก เคียซาแนวรุกชาวอิตาเลียน ปฏิเสธข้อเสนออันน่าดึงดูดใจจากสโมสรในเซเรียอาบ้านเกิด และลีกตุรกี เพื่ออยู่กับ liverpool ต่อไป แม้จะไม่ได้ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ทีมหงแดงก็ตาม เคียซ่าวัย 27 ปี ได้รับข้อเสนอจากอิตาลีและตุรกี ตลอดตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ แต่เขาตัดสินใจที่จะอยู่ต่อสู้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป โดยเคียซ่าไม่ได้อยู่ในรายชื่อนักเตะชุดที่ liverpool ส่งแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ด้วย เพราะอาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจเลือกริโอ เอ็นกูโมฮาดาวรุ่งไปแทน อย่างไรก็ตามกัสเซตาเดโลสปอร์ตเผยว่าเคียซ่าเองผิดหวังก็จริง แต่เขาก็ยังพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไป โดยไม่สนใจจะย้ายออกไปไหนในซัมเมอร์นี้ รายงานยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าเคียซ่าเชื่อว่าการได้เล่นและแข่งขันกับผู้เล่นชั้นนำในพรีเมียร์ลีกจะทำให้เขามีโอกาสที่ดีที่สุดในการเล่นในฟุตบอลโลกปีหน้า เจมี่คาราเกอร์ อดีตกองหลัง liverpool มองว่าการที่หงแดงไม่ได้ตัวมาร์คเกฮีมาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ สามารถส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์ของทีมรักได้เลย เพราะปัญหาในแนวรับยังไม่ได้ถูกแก้ไขอย่างจริงจัง liverpool โดนคริสตัลพาเลสล้มดิวด้วยการยื้อให้เกฮีอยู่กับทีมต่อ ในชั่วโมงสุดท้ายของตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทั้งๆที่นักเตะตอบตกลงย้ายทีม และมีการตรวจร่างกายไปเรียบร้อยแล้วก็ตาม คาร่าได้ให้สัมภาษณ์แสดงความเห็นถึงความล้มเหลวในการดึงกองหลังรายนี้ ผ่าน The Overlap Podcast พวกเขา liverpool อาจจะเสียใจทีพลาดเกฮีหรือเปล่านะ ฟังนะ พวกเขาลงไปแล้ว 3 นัด เก็บไปได้ 9 แต้มจาก 9 นัด และอาจจะเล่นได้ไม่ดีนัก เพราะฉะนั้นเราคงพูดได้ว่า พวกเขากำลังเป็นตัวเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้ แต่ตรงนั้นเป็นพื้นที่เดียวเซนเตอร์ฮาฟที่อาจจะย้อนกลับมา และระเบิดใส่หน้าพวกเขาได้ เพราะพวกเขาไม่มีจริง ๆ การมาของเกฮีควรทำให้ liverpool ได้มีการแข่งขันในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งจริง ๆ แล้ว พวกเขาไม่ได้มีแบบนั้นเลย พวกเขามีตัวจริง2คน และตัวสำรอง2คน โจโกเมสเองก็มีอาการบาดเจ็บได้ง่าย และเด็กหนุ่มจากอิตาลี จิโอวานนี่ เลโอนีเขาจะเป็นผู้เล่นที่มีอนาคตไกล แต่ถ้าคุณคิดว่าหากใครคนใดคนหนึ่งต้องเล่นเป็นเวลา 2-3 เดือน มันจะสร้างความแตกต่างอย่างมากเลย ดิอาซอยากจะย้ายไปเรือใบเมื่อซีซั่นที่แล้ว คริสบัสคัมนักข่าวสายลึกของหงแดง liverpool จากเทเลกราฟได้ออกมาเปิดเผยความลับว่าลุยส์ดิอาซอดีตปีกของทีมนั้นเคยอยากจะย้ายตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อน แต่ไม่เกิดขึ้น บัสคัมเขียนในรายงานพิเศษของเขาเกี่ยวกับตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ของ liverpool ซึ่งส่วนหนึ่งที่พูดถึงการเก็บหอมรอมริบจากซัมเมอร์ก่อนมาทุ่มหนักในซัมเมอร์นี้ ได้อธิบายว่าในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว หลังจากการมาของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์ ริชาร์ดฮูส และอาร์เนอร์สล็อตทั้ง 3 คนตัดสินใจร่วมกันว่าจะต้องเก็บทีมที่เป็นมรดกของเยอร์เกนคล็อปเอาไว้ก่อน และพิจารณาตลอด 1 ปีว่าจะมีการเสริมทัพอย่างไร แต่ในตอนนั้นก็พร้อมผ่อนปรนถ้ามีสถานการณ์บังคับ ซึ่งหนึ่งในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือลุยส์ ดิอาซเคยต้องการย้ายไปร่วมทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ทีมงานของ liverpool จึงได้ยื่นข้อเสนอไปว่า พร้อมปล่อยดิอาซไปแมนซิตี้แต่ต้องแลกกับฮูเลียน อวาเรสแทน สุดท้ายแมนซิตี้บอกว่าพวกเราไม่ขายนักเตะให้คู่แข่ง ขณะที่ liverpool ก็ตอบกลับง่ายๆเช่นกันว่า พวกเราก็ไม่ขายให้เหมือนกัน เลยทำให้สุดท้ายแมนซิตี้ต้องปล่อยอาวาเรสไปแอตมาดริด ส่วนดิอาซก็ก้มหน้าเล่นให้กับ liverpool ก่อนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกในซัมเมอร์นี้ หงส์ดูฟอร์มลูกชายโรบินโย เลวิส สติล นักข่าวจากเดลี่เมลออกมาเปิดเผย Exclusive ว่า หงส์แดง liverpool นั้นกำลังส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มของโรบินโยจูเนียร์ลูกชายของโรบินโย อดีตดาวเตะทีมชาติบราซิล ของราชชุดขาว เรอัลมาดริด และเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ โดย liverpool ได้ส่งแดสเลอร์มาร์เคส แมวมองไปติดตามฟอร์มของโรบินโยจูเนียร์หลาย ๆ ครั้ง ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวกำลังได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของซันโตส แม้ว่าจะเป็นตัวสำรองบ่อย ๆ แต่เจ้าหนูโรบินโยก็ถูกจับภาพว่าได้รับการติวเข้มอย่างดีจากเนย์มาร์ที่กลับไปอยู่กับซันโตสตั้งแต่ปีก่อน นอกจากนี้ liverpool ก็ยังมีเชลซีที่ติดตามดูโรบินโยจูเนียร์อยู่ด้วยเช่นกัน ปัจจุบันนี้โรบินโยผู้พ่อกำลังชดใช้โทษของเขาอยู่ในเรือนจำจากคดีล่วงละเมิดเมื่อปี 2013 ทำให้ซันโตสพยายามประคบประหงมโรบินโยผู้ลูกไม่ให้ถูกจับตามองมากเกินไป โดยเฉพาะข่าวละเอียดอ่อนด้านครอบครัวของเขา ส่วนตอนนี้แม่ของโรบินโยจูเนียร์ทำหน้าที่เป็นเอเย่นต์ส่วนตัวให้เขาด้วย มีรายงานว่าค่าฉีกสัญญาของโรบินโยจูเนียร์อยู่ที่ 43 ล้านปอนด์ ในขณะที่ liverpool เองยังคงเดินหน้าล่าดาวรุ่งที่ดีที่สุดเพื่อเข้ามาเสริมทีม เดอะซันรายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิ๊งไอเดียจัดเกมกระชับมิตรกลางสัปดาห์โกยรายได้เข้าสโมสรเลย เดอะซันรายงานเมื่อ 11 กันยายนว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งใช้มาตรการรัดเข็มขัดหลายอย่าง ลดค่าใช้จ่ายของสโมสรไปก่อนแล้ว มีแผนเพิ่มรายได้เข้าทีม ด้วยการจัดเกมกระชับมิตรกลางสัปดาห์ บู๊กับทีมที่อกหักพลาดโควต้าถ้วยยุโรปซีซั่นนี้ด้วยกัน อย่างเอซีมิลาน แอร์เบไลป์ซิก ลาซิโอ และเซบียาเป็นการหารายได้เข้าสโมสร แทนที่จะปล่อยให้เวลาว่างล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ สื่อเจ้าดังกล่าว เสริมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจัดเกมดังกล่าวขึ้นในตะวันออกกลาง เนื่องจากการบินไปทัวร์เอเชีย และสหรัฐอเมริกาช่วงปรีซีซั่นทำให้สโมสรมีรายได้เกินกว่า 16 ล้านปอนด์ ราว 704 ล้านบาท ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือน ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ